สวัสดีครับวันนี้มาวิเคราะห์บอลกับบังในคลิปแรกนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้บังด้วยนะครับและชื่อช่อง TikTok ก็มีนะครับบังใบ้บอลทุกครั้งก็จะมีใน TikTok เนาะวันนี้เป็นคลิปแรกนะครับถ้าใน TikTok ก็ชี้ว่าวันนี้จะเลือกทีมไหนนะครับเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับแล้วก็จะเห็นราคาอะไรกันด้วยเนาะวันนี้ผม เลือกมาในลองทาง YouTube บ้างนะครับวันนี้ก็จะจัดมาให้3คู่กันเหมือนใน TikTok กันเหมือนเดิมนะครับวันนี้เป็นวันที่ 27 พฤศจิกายนเป็นคลิปแรกของผมเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้โวล์ฟบวร์กพบกับดอร์ทมุนด์นะครับโวล์ฟบวร์กเล่นในบ้านเจอกับดอร์ทมุนด์ถือว่าดอร์ทมุนด์นี้เป็นทีมที่ผมเสียกระตังกับมันมาเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเอาแน่นอนไม่ได้นะวันนี้ไปเยือนแล้วไม่รู้ราคาต่อเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะไปวิเคราะห์กันในรูปต่อไปนะครับจะแข่งเวลา สามทุ่มครึ่ง นะครับอีกคู่หนึ่งจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาจากคริสตัลพาเลซพบกับแอสตันวิลล่าจะแข่งเวลา 4 ทุ่มนะครับคู่สุดท้ายก็จะเป็นคู่ของเซเรียอาอิตาลียูเวนตุสพบกับอาตาลันตาจะแข่งกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับลุ้นกันไปตามช่วงเวลาเลยนะครับ สามทุ่มครึ่ง คู่แรกไปก่อนเลย คู่ที่1ผมให้ราคาเปิดก็เป็นดอร์ทมุนด์ต่อ0ไม่มีใครต่อเยอะนะผมก็เลือกอันที่มัน safe ไว้ก่อนนะครับที่มันปลอดภัยไว้ก่อนคู่ที่1ดอร์ทมุนด์ราคาเปิดมาต่อ0ก็ไม่ได้ต่ออะไรนะครับก็เดาว่าใครจะชนะก็แล้วกันคู่ที่2ก็เหมือนกันครับคริสตัลพาเลซต่อ0ไม่ใช่เรียกว่าต่อก็คือเสมอนะครับต่อเสมอนะครับก็คู่คริสตัลพาเลซเล่นในบ้านเดี๋ยวไปวิเคราะห์กันข้างหลังเนาะคู่ที่3ยูเวนตุสต่อ 0.5 อันนี้ในเวลาเที่ยงคืนก็ค่อยไปติดตามกันเนาะราคาก็ต่อมาถือว่าไม่แพงสักเท่าไหร่นะครับ 0.5 ขอให้ยูเวนตุสยิง1ลูกก็พอแล้วนะครับแล้วก็มาดูกันทางคู่แรกกันเลยนะครับตัวนักเตะของทางโวล์ฟบวร์กถือว่ามีตัวนักเตะที่ดีเหมือนกันนะครับทางอาโนแล้วก็เวกฮอสนะครับซึ่งเป็นกองหน้าตัวความหวังของโวล์ฟบวร์กมาในแผน 3-4-2-1 ก็พร้อมจะบุกทางดอร์ทมุนด์เหมือนกันนะครับเขาไม่ยอมอาจจะไม่ยอมแพ้ในบ้านก็เหมือนกันนะครับแต่ทางตัวนักเตะดอร์ทมุนด์ก็ไม่แพ้กันนะครับมีเอมมาเรชานนะครับเมลลิงแฮมแล้วก็บรันดิตนะครับแล้วก็มากู้ร้อยไม่มีตังก็มากู้ร้อยนะครับ วันนี้ถามว่าตัวนักเตะทางดอร์ทมุนด์ก็จัดแผนมาใน 4-1-4-1 ก็เซฟแดนกลางแล้วก็ห้อยแดนหน้าก็อาจจะพอจะสู้ได้นะครับตัวนักเตะทางดอร์ทมุนด์ดีกว่านะครับผมว่าถึงแม้ว่าทางโวล์ฟบวร์กจะเล่นในบ้านนะครับวันนี้ถ้าดูทางตัวนักเตะผมก็ยังทางไปทางดอร์ทมุนด์อยู่นะครับเพราะว่า มีตัวนักเตะดีกรีระดับโลกอยู่อย่างมากู้ร้อยนะฮะมากู้ร้อยนะครับ ต่อไปไปดูกันทาง 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าการพบกันนะครับ head to head นะครับทางไฟบวก เฮ้ยโวบวกแข่งกับดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์ชนะมาตลอดเลยนะครับทาง โวบวกทำอะไรดอร์ทมุนด์ไม่ค่อยได้นะครับถึงแม้ว่า ช่วงนี้ดอร์ทมุนด์ก็อยู่อันดับ 6 ถือว่าเก่งนะครับในปีนี้นะครับทำโวบวกนะครับแต่ถ้าดูกันทางในสถิตินี้ก็ ผมว่าดอร์ทมุนด์ก็ดีกว่านะครับเพราะว่าโวบวกน่าจะแพ้ทางให้กับดอร์ทมุนด์นะครับวันนี้ดอร์ทมุนด์มาเยือนแค่นั้นเองความได้เปรียบของทางโวบวกก็คือแค่เล่นในบ้านนะครับต่อไปไปดูกันทาง 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับโวบวกก็ล่าสุดไปแพ้เซบีย่ามาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเฮ้ยยูฟ่านะครับยูฟ่าลีกมั้ง แล้วก็มาทาง เสมอกันทางอาร์เมเนียบีเลเฟล แล้วก็มาแพ้ทางอันซารอติออกนะครับซึ่งทำให้ว่าโวบวกนี้เสียความมั่นใจไปเยอะเหมือนกันจากการแพ้2นัดแล้วก็เสมอ1นัดแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ทำผลงานได้ดีมากนะครับส่วนทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยผมว่าทำผลงานได้ก็ไม่ย่ำแย่สักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะไปพลาดท่าแพ้ในสปอร์ติ้งลิสบอนมา3-1นะครับแต่ในลีกตัวเองก็ทำผลงานได้ดีนะครับดอร์ทมุนด์ชนะสตุตการ์ดไป2-1ใน 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับเล่นในลีกดีมากเลยนะครับแล้วก็ส่วนมากก็ เห็นว่าเขาเล่นในบ้านนะครับไปเยือน ก็ยังโอเคอยู่นะครับผมว่าดีกรีดอร์ทมุนด์เครดิตจะดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยไปสรุปหลังคลิปนะครับ ต่อไปทางคริสตัลพาเลซนะครับคริสตัลพาเลซเป็นจากลีกอังกฤษก็มีวินฟรีดซาฮาเบนเตเก้มาในแผน 4-3-3 นะครับตัวความหวังของทางคริสตัลพาเลซวันนี้พวกเขาเล่นในบ้านนะครับถึงแม้ว่าจะเสียก็ทางนาธานเฟอร์กูสันแล้วก็เจมส์แม็กอาเธอร์นะครับก็ถือว่าสภาพทีมยังโอเคกว่านะครับส่วนทางแอสตันวิลล่านี้ก็ไปมีทางสตีเฟนเจอราร์ดมาคุมทีมใหม่นะครับวันนี้ก็อาจจะเอ็นไปทาง เจ้าบ้านอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตัวนักเตะถือว่ามีดีกรีกว่าเยอะเลยนะครับทั้งกาลเกอร์ซาฮาแล้วก็เบนเตเก้ของทางแอสตันวิลล่ามีโค้ชใหม่ก็อาจจะไม่เข้าขาอะไรกับโค้ชนะครับ เรามาดูกันทางการพบกันทั้ง2ทีมครับ head to head นะครับคริสตัลพาเลซเอาชนะในบ้านใน3-2 เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาถือว่าคริสตัลพาเลซเล่นในบ้าน ดีเหมือนกันนะครับส่วนทางแอสตันวิลล่าถ้าพวกเขาได้เป็นเจ้าบ้านก็ชนะคริสตัลพาเลซได้เหมือนกันนะครับวันนี้ก็ถ้าสรุปจาก5นัด ที่เขาเจอกันก็ พวกเขานี่ ใครเล่นในบ้านคนนั้นได้เปรียบนะครับมีสถิติที่ดีกว่าในการเล่นในบ้านในการเจอกันนะครับส่วนทางตารางคะแนนเขาอยู่อันดับ14นะครับคริสตัลพาเลซแอสตันวิลล่าอยู่อันดับ17มี35คะแนนซึ่งถ้าดูชื่อชั้นแล้วก็คริสตัลพาเลซดีกว่านะครับต่อไปไปดูกันทาง5นัดหลังสุดของคริสตัลพาเลซก่อนเนาะคริสตัลพาเลซล่าสุดไปเสมอทางเบอร์ลี่3-3ซึ่งไปบุกถือว่าโอเคเลยนะครับและทาง ถ้าดูสถิติรวมการเล่นในบ้านถือว่าเล่นในบ้านได้ดีนะครับก็ชนะวูฟแฮมตันไป2-0ในเมื่อวันที่6พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็บุกไปชนะทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-2ซึ่งทำให้ ทางคริสตัลพาเลซมีสถิติที่ดีกว่านะครับเสมอกับแพ้นะเสมอกับชนะนะครับแล้วก็ทางแอสตันวิลล่านี่ก็ได้โค้ชใหม่มาก็ชนะ ทาง ไบรตันมา2-0นะครับถือว่าสตีเฟนเจอราร์ดนี่ทำผลงานได้ดีนะครับในการคุมแต่วันนี้เจอราร์ดเพิ่งจะคุมทีมในการเจอนอกบ้านนะครับผมว่าวันนี้ แอสตันวิลล่า อาจจะแพ้เลยก็ได้นะแต่ราคามันศูนย์ก็ไม่ต้องกลัวอาจจะเสมอยันเสมอก็ได้นะครับแต่ก็ต้องเอ็นไปทางเจ้าบ้านก่อนแล้วครับเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปนะครับ แล้วก็มาดูคู่สุดท้ายยูเวนตุสกับอาตาลันตานะครับยูเวนตุสก็ถือว่าเป็นทีมที่ เป็นหัวตารางของทางเซเรียอาอิตาลีนะครับแล้วก็ทางยูเวนตุสมีทางดิบาล่าโมราต้านะครับตัวความหวังในการทำประตูวันนี้มาในแผน 4-4-2 ก็มั่นใจในเกมรุกพอสมควรนะงั้นก็ไม่ให้หน้าแค่2ตัวอย่างนี้หรอกนะครับแล้วก็ทางอาตาลันต้ามาใน 3-4-1-2 ซึ่งพวกเขาก็อยากจะมาบุกยูเวนตุสให้ชนะให้ได้นะครับวันนี้ยูเวนตุสก็จะขาดอารอนแรมซี่เนาะก็น่าเสียดายเหมือนกันแดนกลางขาดไป1ตัวนะครับส่วนอาตาลันต้าก็จะมี พาซาลิกนะครับจากโครเอเชียแล้วก็ซาปาต้านะครับซึ่งอาจจะสู้ได้กับทางยูเวนตุสวันนี้ยูเวนตุสเล่นในบ้านก็คว้าความได้เปรียบตรงนี้ไปนะครับไปดูกันทาง5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับ5นัดหลังสุดก่อนเนาะก็ยูเวนตุสก็ไปแพ้เชลซีนะครับซึ่งเป็นทีมเก่งจากอังกฤษก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะครับ ก็ถ้าอยู่ในลีกตัวเองก็พวกเขาก็เอาชนะได้นะทั้งลาซิโอและฟิออเรนติน่านะครับถ้าส่วนทางอาตาลันต้านี่ก็ ไปเสมอยังบอยในแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็ ในลีกก็ทำผลงานได้ดีนะครับชนะสเปเชียมา 5-2 และกายารี่ 2-1 วันนี้ยูเวนตุสในราคาอันตราย 0.5 นะครับแต่ว่ามาดูการพบกันทั้ง2ทีมก็ได้นะครับเพราะว่า ยูเวนตุสน่าจะเป็นทีมที่เหนือกว่าในการพบกันกับอาตาลันต้านะครับยูเวนตุสทำผลงานได้ดีกว่านะครับเพราะว่า น่าจะดีกรีทีมใหญ่นะครับวันนี้ยูเวนตุสเล่นในบ้าน1ลูกเขาก็ต้องเอาชนะให้ได้นะครับเพื่อตารางคะแนนของตัวเองเนาะจะได้ไม่กดดันในลีกแล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับ วันนี้สรุปกันเลยนะครับมันสรุปสั้นๆบอลของบางใบบอลวันนี้ให้ต่อดอร์ทมุนด์0นะครับราคาอาจจะขึ้นไปก็ได้นะครับวันนี้ทางดอร์ทมุนด์เป็นทีมต่อถึงแม้ว่าจะเยือนก็จัดดอร์ทมุนด์ไปเลยนะครับจะสวนบางใบบอลก็ได้ไม่เป็นไรส่วนคู่ที่2ให้ลองแอสตันวิลล่าดีกว่านะครับลอง ให้กับทางแอสตันวิลล่าเพราะว่าบางมั่นใจในสตีเฟนเจอราร์ดนะครับขอลองของโค้ชใหม่นะครับทางแอสตันวิลล่านะครับส่วนคู่ที่3ให้ต่อยูเวนตุสไปเลยไม่ต้องกลัวนะครับยูเวนตุสเล่นในบ้านนะครับ ใครจะตามบางใบบอลก็ได้นะครับบางก็ให้แค่นี้นะครับบางสรุป พูดอะไรถ้าไม่ชอบอะไรยังไงก็สวนไปได้เลยนะครับ เพราะว่าใน TikTok ก็มาแบบ สวนบางอย่างเดียวเลยสวนบางอย่างเดียวเลยวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะเดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ไปติดตาม TikTok แล้วก็มาติดตาม YouTube กันได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปต่อนะครับเฮงๆกันนะครับสวัสดีครับ